เลี้ยงไก่ไข่ในช่วงไก่ให้ผลผลิตแล้วหรือเริ่มให้ไข่แล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อายุ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์นะครับ จนถึง หนึ่ง ปีหรือปีครึ่งนะครับ ไก่ในช่วงนี้จะเริ่มให้ไข่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เป็นช่วงที่เราต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอ อย่าให้มีอะไรมากระทบกระเทือนนะครับ เพราะว่าไก่มันจะหยุดให้ไข่หรือว่าไม่ให้ไข่ได้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อไก่เริ่มให้ไข่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนอาหารจากไก่สาวนะครับ เป็นอาหารสูตรไก่ไข่นะครับ เพราะว่าไก่จะต้องดึงสารอาหารมาอย่างเพียงพอเพื่อสร้างไข่ให้เรานะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ เราจะต้องให้อาหารอย่างพอเพียงนะครับ สำหรับไก่ที่จะให้ไข่เนี่ย มันมีสูตรอยู่ว่ากินอาหารอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ เราจะต้องพยายามดันอาหารให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือ หนึ่งร้อยสิบ กรัมเป็นอย่างน้อยให้ได้นะครับ เพื่อไก่จะได้ไข่ได้อย่างสม่ำเสมอ และมีอาหารอย่างเพียงพอไก่ก็จะไม่เครียดนะครับ ขั้นที่สามที่เราจะต้องดูแลนะครับ เพราะว่าไก่เนี่ยช่วงนี้จะเริ่มให้ไข่ไก่พีคขึ้นไปนะครับ คือประมาณขึ้นไปประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งร้อย เนี่ย หนึ่งร้อย ตัวไข่ถึง เก้าสิบห้า ตัวที่ประมาณอายุที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า สัปดาห์นะครับ ฉะนั้นเมื่ออายุประมาณ หกสิบห้า สัปดาห์เนี่ยไข่ก็จะค่อยๆลดลงอย่างช้าๆนะครับ เราต้องดูแลให้อาหารอย่างสม่ำเสมอดูแลทุกอย่างอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ในช่วงที่ให้ไข่ไปแล้วนะครับ ส่วนขั้นที่สี่นะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยงแบบปล่อยพื้นหรือเลี้ยงแบบกรงตับนะครับ เราต้องดูแลจดบันทึกนะครับ เปอร์เซ็นต์ไข่อย่างใกล้ชิดนะครับ น้ำอาหารกินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีความผิดปกติไก่หยุดไข่เนี่ย เราจะได้ไปดูตารางสถิติว่ามันเริ่มมีอาการตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ไข่ลดเมื่อไหร่ เริ่มกินอาหารลดเมื่อไหร่ เริ่มกินน้ำลดตั้งแต่เมื่อไหร่ เพื่อการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที แล้วก็รู้สาเหตุในการมีปัญหาของไก่นะครับ ขั้นที่ห้านะครับ การเก็บไข่นะครับ เราจะต้องเก็บไข่อย่างน้อย สาม ครั้งต่อวันสำหรับการเลี้ยงไก่แบบปล่อยอิสระนะครับ ส่วนสำหรับการเลี้ยงแบบกรงตับนะครับ ก็แนะนำให้เก็บไข่อย่างน้อยวันละสองครั้งนะครับ เพราะว่าไก่เนี่ยมันจะไข่ช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายนะครับ ถ้าสุขภาพดีจะไข่ช่วงเช้าเยอะนะครับ สุขภาพไม่ค่อยดีจะไข่ช่วงบ่ายเยอะนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตที่เราเอาไว้ดูได้ในการเก็บไข่นะครับ ข้อที่หกนะครับ การดูแลวัสดุปูพื้นนะครับ อย่าให้ชื้นแฉะนะครับ อย่าให้หมักหมมมีแก๊สแอมโมเนียเกิดขึ้นนะครับ สำหรับการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระก็จะมีที่สำหรับไข่นะครับ ที่สำหรับไข่ก็ต้องดูอย่างดีนะครับ ว่าอย่าให้มีความเฉอะแฉะหรือว่ามีมูลไก่อยู่ในที่ไข่นะครับ เพราะว่าจะทำให้ไข่เปื้อนได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เรื่องที่เจ็ดนะครับ การดูแลทางด้านสุขาภิบาลนะครับ ความสะอาดนะครับ น้ำอาหารนะครับ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดน้ำภาชนะให้น้ำก็ต้องทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะครับ อุปกรณ์ให้อาหารนะครับ ก็ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับ อย่าให้เกิดอาหารคราบอาหารไปติดเกิดเชื้อรานะครับ เพราะว่าเชื้อราหรือว่าเชื้อโรคก็จะสะสมในตัวไก่และทำให้ไก่ป่วยและไม่ให้ผลผลิตอย่างที่เราต้องการนะครับ ส่วนข้อที่แปดนะครับ เราจะต้องหมั่นตรวจดูเปอร์เซ็นต์ไข่นะครับ แล้วก็ ตัวตารางที่เราจดบันทึกการกินอาหารอย่างสม่ำเสมอนะครับ ว่ายังกินได้เกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่า มีความผิดปกตินะครับ ให้รีบไปตรวจดูนะครับ ว่าขาดน้ำหรือเปล่านะครับ ขาดอาหารหรือเปล่า หรือว่ามีอาการป่วยของไก่นะครับ ถ้าป่วยหรือว่ามีอาการขาดน้ำก็ให้แก้ปัญหานะครับ ป่วยก็ให้แยกตัวที่ป่วยออกจากฝูงครับ แล้วก็ให้ยารักษาโรคนะครับ หรือให้วิตามินบำรุงนะครับ ส่วนเรื่องที่เก้านะครับ การให้ผลผลิตของไก่ไข่นะครับ จะให้จนถึงอายุที่ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ หรือว่า หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ไก่จะเริ่มให้ผลผลิตไม่พอต่อค่าใช้จ่าย หรือว่าไม่พอกับอาหารที่มันกินไปแล้วนะครับ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ไข่ลดลงไปต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะถึงขั้นตอนที่ สิบ นะครับ ก็คือการปลดไก่แก่นะครับ หรือว่าขายแม่ไก่แก่ที่ประสิทธิภาพไม่เพียงพอต่อการให้ไข่แล้วนะครับ หรือบางรายถ้าเราเลี้ยงไม่เยอะเนี่ย เราอาจจะเลี้ยงเรื่อยไปจนไก่หมดอายุไขไปก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันไม่ได้มีหลักเกณฑ์ตายตัว แต่ถ้าเราทำธุรกิจเนี่ย เมื่อไข่ไม่คุ้มทุนเนี่ย มันจะกินต้นทุนเราไปเรื่อยๆ ก็ไม่เหมาะนะครับ ก็ควรจะขายเป็นไก่แก่ เขาอาจจะไปทำไก่ต้มน้ำปลานะครับหรือส่งออกประเทศเพื่อนบ้านนะครับ และนี่ก็คือการเลี้ยงไก่ไข่ในช่วงไก่ให้ผลผลิตไข่นะครับ เราทำตามขั้นตอนนี้รับรองได้ว่าเราจะมีไข่ไว้บริโภคไว้จำหน่ายทุกๆวันและเต็มประสิทธิภาพอย่างที่พ่อเลี้ยงอยากจะแนะนำนะครับ อย่าลืมนะครับเลี้ยงไก่ไข่ถ้ารู้เทคนิครู้วิธีนะครับ การเลี้ยงไก่ไข่ไม่ใช่เรื่องยากและทำให้เรามีเงินมีอาชีพได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ